ไม่เคยแพ้อะไร ถ้าทั้งสองหัวใจยังเคียงข้างกัน รักที่จบลง คงแค่เพียงเพราะรักกันจะไม่มากพอ ช่วยร้องได้นะครับ ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะพลิกหัวใจ จากที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านานเธอนั้นยังจะความรักเก่าฉันข้ามผ่านไปไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราไกลกว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด ไม่เห็นช่วยร้องเลย ไม่ว่าเราต้องเจอเรื่องใดๆ แค่จับมือกันไว้ เท่านั้นพอสิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะพลิกหัวใจ จากที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตได้ขีดให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านานเธอนั้นยังจะความรักเก่าฉันข้ามผ่านไปไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราไกลกว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด ไม่ยอมร้องไห้ เธอนั้นยังจะความรักเก่าจะข้ามผ่านไปไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราไกลกว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้ สิ่งใด
ขอบคุณครั
ใจ
บเออ
โอเคครับพร้อมแล้วครับไม่ได้ยินอะไร
มา ขึ้นมาเลยครับผมอ่าโอเคเป็นไงล่ะบอกแล้วว่าใกล้แบบใกล้มากๆนะฮะงานนี้ พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับพร้อมนะฮะพร้อมนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
โอเคครับผมนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมนี้กันเลยนะครับสาม สอง หนึ่งเริ่มเลยครับ
อุ๊ย
โทรศัพท์โทรศัพท์
โทรศัพท์
โทรศัพท์ถูกต้องครับ
ยังได้ยินอยู่เลยครับ
ยังได้ยินอยู่เลยขอเพลงดังกว่านี้ครับผม
แมคโคร
โปร
โป
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับผมคำที่สามครับผม
แมคโครโปครับ
บีบบีบเปรี้ยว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 
บิด ก๊อกก๊อกเปรี้ยว
ต้องกินเลยเนี่ยผมต้องกินเลย
เปรี้ยว มะนาวครับอ๋อ
ถูกต้องครับ อ่า มีสี่มาแล้วครับ
สั่งอาหารสั่งอาหารแล้วมันทำไมมันจะไปส่ง
เอ่อ เดลิเวอรี่
นะครับต้องครับ
อ้าว ใช่แล้วครับ
ใช่ครับมาครับต่อมาครับผม
มอเตอร์ไซค์นะครับ
มอเตอร์ไซค์ ใช่ครับ
รถเดลิเวอรี่ ฮะ
ข้อถัดไปข้อถัดไป
ปลาเหรอครับ
ปลาไม่ใช่ครับ
รถยนต์ครับ บริ
อ่ะเปลี่ยน
ที่นั่ง
เกือบแล้วนิดเดียวนิดเดียว
อ้าว
ปลา
นั่งนั่งบนไหน
ปลา สีส้มสีส้มปลา
สีสีส้ม <laughs> ซูชิ
ดู
แซลมอนครับโอ้
อ่าโอเคครับผม อ่ะเหลือหนึ่งนาทีนะครับผม
อะไรอะครับตรงนู้น มิตรแท้โชห่วยเราครับอ๋อใช่ด้วย
โชว์อะไรนะครับ
โชห่วยครับ
ถูกต้องครับผม
อ๋อโชห่วย อันนี้มัน
แดงสีแดง
ซาลาเปาเหรอครับ
ไม่ไม่ใช่ครับผลไม้
มาการ
ผลไม้
แฮมเบอร์เกอร์ สีแดงฮะ
รูปเป็นไงครับน่ารักไหมฮะ รูปน่ารักมากเลยนะผมยังอยากได้เลย
ขอบคุณนะครับ
อ่าขอบคุณครับอ่า
เก่งมาก
โอ้โห
หนูก็เก่ง
ถ้าเกิดมัน
อ่า
จริงไม่เถียงผมมีโอกาสจะได้รูปโพลารอยด์สักรูปหนึ่งไหม ไม่ได้ขอรูป <laughs> นะครับผมมาเรามาเกมที่สองกันบ้างเกมที่สองครับผมชื่อว่าวาดอย่างโปรนะครับผมตะกี้เราให้นุนิวเป็นคนใบ้ใช่ไหมเอ้ยให้เป็นคนทายใช่ไหมผม
ครับ
คราวนี้จะให้นุนิวเป็นคนใบ้บ้าง
วาดใช่ไหมครับ
วาดวาดรูปขึ้นมาผมจะให้เวลาสักสามวิในการวาดหนึ่งรูปไม่ว่าจะทำอะไรออกมาสามวิปุ๊บวาดเสร็จปุ๊บให้ไอ้เหล่าผู้โชคดีดูนะครับผม
โอเคครับ ครับ พูด ทาซินี
ใช่
ภู
เออใช่ไหมครับผู้เอิบใช่ไหมครับ
อ๋อภูเอิบเหรอครับ
ใช่ไหมครับอ่าโอเคเขาตีกันอยู่นะครับเขาตีกันอยู่นะแกแกแกนั่นแหละ
มามี มีพี่เนเน่ครับ
อ่า โอเคอ้าว มามาท่านที่สี่นะครับผม
อันที่สี่ครับนางสาวนวพรสายยิ่งครับ
อ่าอ้าวมาโอเคนะครับผมท่านที่หนึ่งและท่านที่สองจะอยู่ทีมเดียวกันนะครับผม
คุณโม มันเหมือนนิ้วเลย ไส้กรอกครับ
ถูกต้อง
ว้าว
ว่าไปแล้ว อันต่อมานะครับผม อ่ามา ปึ๊บสองหนึ่งโอเคครับ ถูกต้อง
เห็ดครับแต่แต่มันมีสองพยางค์อะครับเห็ด
มีเห็ดอะไรเห็ดอะไร
เห็ดอะไรอะ
เห็ดอะไร เห็ดหอม
เห็ดหอมครับ
ถูกต้องครับโอ้โห สามสิบวิสุดท้ายนะครับผมมาคำต่อมานะฮะ
อันนี้ข้ามครับข้ามดีกว่าครับ
ยังไงดีข้ามครับโอเคครับขอข้ามเองเลยนะครับไปต่อฮะคำต่อมาครับ สามสองหนึ่งหันหน้าครับ
อ่ะสตรอเบอรี่ครับรู้ได้ยังไง
ถูกต้องครับหนึ่งอุ้ย
นี่ครับ
เมาถูกต้องครับโอ้โห
เมาส์ครับ
สุดยอดมากนะครับ นุนิวผมเพิ่งรู้คุณมี skill ขนาดนี้ ห้าสี่สามสองหนึ่ง
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้ครับ
เมื่อกี้ไม่ได้
อันนี้วาดไม่ได้ครับอันนี้วาดไม่เป็นครับ
หูจะบอกว่าคุณวาดรูปเก่งมากเลยนะครับ
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวโชว์นิดนึงครับ
อ่าเป็นไงศิลปะถ่ายรูปไว้เลยนะฮะ
นี
ถ่ายรูปศิล่ปะนี้ไว้เลยนะครับผม
อันนี้หมวกแก๊ปนะครับ
ที่สุด หมวกแก๊ป
วาดไม่ได้
หมวกแก๊ปนะครับผมมาอันต่อมากี่คะแนนครับผม โอเคครับผมทีมนี้ได้ไป แปดครับแปดคะแนน
แป ดเอขอบคุณครับ
โอ้โหก็ สุดยอดมากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเชิญมอบโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นนะครับส่วนทีมที่ไม่ได้ชนะนะครับก็ขอบคุณมากนะครับผมที่มาร่วมสนุกกันนะครับผมขอบคุณมากๆครับ ก็เป็นเป็นเกมที่สนุกมากนะตะกี้นะตะกี้นะเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
วาดรูปอย่างเร็วเลยนะครับผมอ่ะ
แต่วันนี้แต่วันนี้รู้สึกว่าวาดได้ดีกว่าปกตินิดนึงนะครับ
วาดดีกว่าปกติใช่ไหมครับผม
ใช่ครับปกติวาดไม่ได้เลย
เอ้าตะกี้ก็เห็นวาดได้อะวาดได้ไหมครับ
ได
อ่าก็ได้ตอบกันถูกทุกคนเลยอ่าโอเคนะครับผมอันต่อไปนะครับผมอยากให้ทุกคนแบบหยิบกล้องขึ้นมาเลยนะฮะเพราะว่านุนิวจะมาแอคแบบน่ารักน่ารักให้ทุกคน
้ เขาทำหล่อไปครับ ดูทำไม่ได้
ผมเชื่อว่าเราทำได้เข้าตรงกลางนะทุกคนหยิบกล้องให้พร้อมนะครับอย่าลืมแฮชแท็กของเราวันนี้นะฮะผมจะเข้าไปส่องเลยนะฮะ พร้อมนะครับผมพร้อมนะฮะสามสองหนึ่งแอคมา เออ เออ แฮชแท็ก นุนิว x Makro Pro นะครับผมผมจะเข้าไปดูรูปนะฮะเออ โอเค ขออย่าลืมแฮชแท็กนะผมอยากได้รูปนี้มากเลยนะโอเคนะ โอเคมา
อันต่อไปดีกว่าครับ
พร้อมนะ รูปที่สองครับผมรูปที่สองเอาเบอร์อะไรดีครับ อ่าสามหนึ่งสี่
หนึ่งหนึ่งนะครับ
เบอร์หนึ่งนะฮะ
อ่าหนึ่งหนึ่งแล้วกัน
เบอร์หนึ่งมาเลยฮะ เออ มาเบอร์หนึ่งนะฮะ
อุ้ยน่ารักจัง
อ่า เอาละฮะทุกคนพร้อมไหมทุกคนพร้อมไหม พร้อมนะครับกล้องมาพร้อมมาสามสองหนึ่งไป act เออ อุ้ย เออ น่ารักมากเลยอ่ะ อ่า ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นด้วยเออ อุ้ยน่ารักจริงๆคือผมได้ได้ยินชื่อเสียงความน่ารักของนุนิวมานานแล้ววันนี้ได้เห็นกับตัว น่ารักจริงๆนะครับผมมามาเรามา act ที่สามกันบ้างมีทั้งหมดสาม act นี่คือ act สุดท้ายอุ้ยแฟนๆบอกขอหนูพักหายใจแป๊บนึงค่ะนะแบบว่าโอเคโอเคมาขอผมแล้วค่ะ
สี่เหรอครับ
สี่ไหมฮะห้าสี่ห้ามา
จริงๆมี
มีเลขในใจ
สี่กับห้าไม่เออสี่กับห้าเอาเออ
เอา เอาละเอาละเหมือนแฟนๆแอบเห็นหรือเปล่า
จำจี้มาเขือเปาะแปะกระท้อหน้าแว่นพายเรือออกแอ่งอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่า
บอก
นี้ละกันครับสี่
เอาท่าท่านี้เลย ท่าที่สี่เป็นไงฮะเออ
อ๋อถ้าถ้าเกาะกับ
แบบ สอง เกาะกระจกเกาะกระจกอ่า
ส่องเกาะกระจกส่องกระจกใช่ไหมฮะ
เกาะกระจก อืมเอานะครับพร้อมนะครับผมทุกคนกล้องพร้อมนะฮะสามสองหนึ่งแอคครับผม เออส่องกระจก นะครับไม่มีกระจกเหรอครับเอายังไงดีฮะเอากระจกไหมครับ อ่าเออ เอออุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักตอนนี้ผมอยากไปนั่งแล้วถ่ายรูปมากเลยตอนนี้ อุ้ย อืมอ่าโอเคฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้หน่อยครับฝั่งนี้หน่อยฮะฝั่งนี้หน่อยฮะ ขวา มาฝั่งขวามืออีกทีนึงฮะฝั่งขวามืออีกสักที อ่า โอเคครับผมนี่ก็เป็น Exclusive Act นะครับผมก็เอาจริงๆนะอยากขอตัวลาลงไปก่อนนะครับผมแล้วก็ส่งมอบเวทีนี้ต่อให้กับนุนิว
อืม วันนี้ก็ มีหนึ่งเพลงมาให้ทุกคนครับ ยังไม่ได้ร้องเลยครับ Why thousands of stars in the sky can't take my eyes off your lovely eyes in this sweetest night. Why beautiful sounds of all joy can drown out the sound of your voice. Wanna hear you singing more.
I've been wondering of who would be my last dream come true. Oh, right here is you the only one that I would say I do. You're my missing part, the other half, and all my heart. I finally found you. Till the end of time, the rest of my life belongs to you. I finally found love is true.
ผมชอบเพลงนี้มากๆเลย
I've been wondering of who would be my last dream come true. All right, here is you the only one that I would say I do. You're my missing part, the other half, and all my heart. I finally.